เอาสตาร์ทอีกจักเทียครับ
ได้ดอก ตีบ่ได้
มันคือดำหรอวะ
เขาลบมันบ่ได้ดึงขึ้น
คือดำ
มันจะได้
มันมีอันนี้เด้คุณมันเฮ็ดอันนี้ใส่
เอา
เป็นล็อกเป็นล็อก
จังได
ล็อกมันดูดขึ้นเลยเด้แต่มันดูดเขาเลยเด้
ลมมันแห้งตัวนั้นลมแห้ง
ดูด เขาเลย
ต้องเฮ็ด mark ไว้ครับ mark หม่อง control ยก คือ mark หม่อง control ปั่นหน้าครับเพราะว่า เวลาหยุดรถให้มันไปอยู่หม่อง mark พอดี เวลาสตาร์ทมันจะได้บ่ดึงข้างหน้า
สายให้ลิงรวมเนี่ย
ใช่
เป็นสามทางวะป๊อกป๊อก
เออ อันนี้ก็ไหลนี่ไหลอาบหม่องกองนี่ไหลอาบนี่
ไอ้มันไปเก็บกองเนี่ย
แม่นบ่คือมันไหลออกจากสายวะ
ไม่ได้เซ็ตหรือเปล่า
งูนี่ไหลจนปกปกไหลจนนี่
นะ
สามทางก็เยี่ยม
ตัวนั้นนะ
อืม
เจ็ดถอดออกเด้
อ๋อ
สายมันแตกไหมเจ็ดถอดออกแล้วน้ำมันไหลออกไหม
อืม
ดูท่าน
แต่สามทาง
ไอ้เห็นกันไปคันอีกกินดีแล้ว กัดมึงจับคันมึงมันกับบาดหรอกคัน
มันกัดบ่
สี่ยังสี่ห้ายังสี่บ่คัน อันเว้นมันไกล
อีกแล้วเลยว่าเนี่ย
อยู่ว่างข้อทับสื่อ
โอ้เบอร์ยังวะ เบอร์ก็ไม่
สี่มันม่วงมันเยอะบ่คัน
โอ้คันอยู่เนี่ยติดรถ19อยู่
ตกมาเลยไม่นั่งหรอ
หัวเข้าเอา
ลงหน้าหลอกเลยไอ้หุ่นมันทั้งลอกมันคือหัวหลอกมันเลย เดี๋ยว
บอกว่าเกี่ยวพี่เลย
สิย่างไปใส่กวักแล้ว
เดี๋ยวกูไปก่อนเนอะ รถเกี่ยวยางไปก่อนตัวรถเกี่ยวไปก่อน เกี่ยวจะของให้พ่อ เอาหมูเอาแต่กิน
ไป โอ้ยเกี่ยวสองหน้าครับว่าล่องรถกับซ้ำล่องรถ
อะไรคือหมูเศร้าเลยนะ
อืม
ลงไหนมึงเลย คุณเร็วทางคุณเด็ก
ทางความแคบไปเลย
เอาเด้อ ตัวใหญ่หลาพวกหาได้เข้า
อันนี้เรามันกับยาไปมันนี้กัน
เอาไป เดี๋ยวไปส่งหน้านะตรงนี้เพื่อไอ้อัตรส มันเป็นร่องมึง แต่ว่าตัวกูเลย
หนักว่ะ
มันกูเลยป่ะ
ให้เช่ามันยืนหมุนเอากันเลยเหรอ ตึงเลิงตึงเลิงเกี่ยวเลย
เรียนพูดเลยปากห้องๆเลย
เออ
วัดไม่ต้อง
โอ้ยหมุนไว้ปะนี่แล่นใส่แล่นใส่กันมันกับเขาอ่ะ เออ บ่ต้องกวักหากวักยากดอก
เอาเลย50ที่สาม
อันนี้มันจักนิ้วนี่5 6
แต่ปั๊มแห้งครับเลย
โอ้ผมมีตัวใดเนี่ย
บ้า
สั่งเช่า
โอ้ยเรายังจะติดต่อสายพานใส่รุ่น ต่อสายพานใส่แล้วต่อเร็วเราไม่ซื้อหรอก เอาฮาน ดีกว่านี้ก็เอา
นี่ก็นี่นะ
เอามาก็ไม่ได้ลืมเก่าเลยเด็ดแล้วซ้ำเก่าเลย ไม่ได้หนีเก่าเลย
เดี๋ยวมันจะมีอยู่
เชื่อมเส
อุญุอายะการช่าง
เชื่อมไม่ยัง
เต็มย่อยนะ
เลย ลูกน้องก็ไม่ได้สร้าง
เทพพนมมาเทพพนมมาเร็วมันที่เหลือ เทพพนมทางโลกเลย
ไอเดียมันเหรอ
ขัน
ล็อกมาเลย
เออ
เอ้ยไม่ใช่อะไรขาดระยะ
มันหาบอกเลยผู้ใหญ่ผมไม่ได้คลิปเด็ดเลยเดี๋ยวไปเกี่ยวมันสิหลุดนะ
ไม่ได้มาจับไหนบอย ไอเดียยอดเลยอ่ะไม่ได้ รักเข็มขัดอยู่บ่เฮ้ยเฮ้ย รักเข็มขัดยังวะ
เชื่อมมา
เชื่อมบ่ได้
เรียกไปผมอยู่ อยากเรียกมันเรียก
กองเชียร์สับเลยครับลายแห้ง
มันก็ใหญ่แล้วรถอาเทเลอร์คือรถเดียวหรอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลัง มันต่อเขาไม่อีก
จมไม่ด้วยกันเลย
มีคนเขาเลย มีคนเขาเลยรถ รถคู่มาแล้ว
แม็ก
แม่บอก ว่ารถคู่นะ คุยเลย
เอออู้ยับบึบเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มันบอกมัน
ยังบินเว้ย
มันจะเห็นเอาแข็ง
พอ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  ดีป่ะ พอแล้ว
ไปมืออื่นดิ
สี ยังเห็นเว้ย
ไปดูดีดิเทเลอร์เขากำลังมา
เทเลอร์เขากำลังมาไปออกไปดิ
หกเหลี่ยม
ไก่โคตรเว้ย กิ๊บไก่โคตรสีคอ
คู่หมูมาคู่หมูซื้อเนื้อขายแล้ว คู่หมูถ่าย
แล้วด้วยไก่ไม่บรรลุ หาเธอดูหรอก
รถข่อยนี่เกี่ยวดีเด้เจ้าบ่ต้องย่านฝน เกี่ยวไปตากไป เกี่ยวไปตากไป เออเจ้าบ่ต้องซีเรียสเกี่ยวแล้วตากแล้วพอดีเนาะ
พวกตั้งใจอยู่
แล้วบ่ล่ะบ่ แม่นบ่ นี่ก็ 3 มื้อ 3 คืนกูก็นายแล้วเว้ย
อุ้ย บ่ใส่พัดลมมานี่เว้ย สัปเหร่อ
ใส่อยู่
พัดลมเป่าไข่ไหม
มาได้แล้วเนาะ ก็เบิ่งในที่ละลูกพี่ก็ได้
มันว่าแล้วแล้ว
เอา ก็ว่าใส่ทีเดียวให้มันแล้วโลด เจ้าสูบเผาทีเดียว
เผาเอาต่อจากมอเตอร์มานี่บ่เห็นอีก
เห็นที่ใส่ไฟฟ้าเนี่ยพัดลม
เอาแบบมอเตอร์เอาก็ได้
โอ้ พี่นี่พี่บ่ได้สตาร์ท ระเบิดใส่เนี่ยตั้งบุญมือ
เอางานเผาผีเขาแล้วครับ สิได้เกี่ยวเขาบ่มื้อนี้
เออ ไปยังหลายแท้ ย่านผีตอนนั้นหมู่นั้นไปเป็นหมู่
เฮ้ย คันกูตายก็มาคนเดียวเด้อ บอกกูอีกหรอก
ได้ ได้ ได้
ให้กูบอกคนเดียวเลย
ได้ เคยลองเลยนะว่าเป็นดี
เอา
เดี๋ยว
ย่างเลยมั้ย ย่างมาเลย
เอาย่างออกไปเลยกัน
เดี๋ยว
คัน
เจ้าอย่าสู่คอนโทรลมาทางหน้าเลย
ค่าโต 500 แล้วงานเลย
เออ
เก็บกระดูกใส่บาตรเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาช็อต ช็อต ช็อต ช็อต
ย่างพร้อมนะ ติดเครื่องย่างก็ไปยัง
ไปยัง
เออ เร่งเนี่ย
แจ้พ่อ
เออ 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 มันก็หมุนส่ำนี่ล่ะ เกี่ยวอีหลีอะ มันไวโพด เสียงอยู่ไสวะ โอ้ย เอาหมุนเบิ่ง ไป ย่างแล้วครับ ออกไปแล้วนี่ คือรถแน่ คือรถแน่เนาะพ่อใหญ่ คือรถบ่
กำลังซ่อมมาไหนดิ
ซ่อมหม่องไหนยังไง 2 เดือนล่ะ โอ้ ลื่นแฮงครับนี่ ลูกหน้านี่หมุนตลอดเลย เลี้ยวหนักแฮงครับ เออ เร่งเนี่ยเว้ย สัปเหร่อ สัปเหร่อ ย่างไวๆ เบิ่ง เอ้า คือมาทางพี้
มันบ่นิ่ง มันเป็นหยังวะ
สิเข้าป่า
มันย่าง
ใครแน่เข้าป่าดีกว่าไปตาม
มันย่างบ่
พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ